แวะเก็บเมล็ดดอกแค ดอกแคฝรั่ง ไปฝากเพื่อนๆ FC ก่อนเด้อ เมล็ดดอกแคฝรั่ง ขนาดนี้ไปตำน้ำปลาอร่อยอร่อย เดี๋ยวไปดูที่บ้านยายยังมีอยู่ไหมเนี่ย นี่อันนี้ก็กินได้นะคะเพื่อนๆนี่ แต่ว่าต้องเอาไปทำแยมนะคะ เฮ้ยเจอเห็ดเพื่อนๆ แชมเปญยง อันนี้น่าจะกินได้ อยู่นะเพื่อนๆ ไม่รู้ มีคนบอกว่าให้ยายซื้อหนังสือ โอ้ยายซื้อหนังสือมาดูยายก็ไม่กล้ากินหรอก ถ้าไม่มีเพื่อนพาเก็บกินเนาะ นี่ลูกเกาลัก เกาลักแบบกินไม่ได้นะคะ ลูกเบ้อเร่อเลย ผลมันจะเป็นอย่างนี้ เกาลักแบบกินไม่ได้ หนามจะห่างๆเยอะๆ ลูกจะใหญ่ อันนี้กินไม่ได้นะคะ ลูกเบ้อเร่อเลย ถ้ากินได้ทำไมลูกเล็ก <laughs> ดอกไม้ป่า จริงๆมันหมดหน้ามันแล้วนะ แต่ว่าพอดีมันฝนตกมาอีก มันก็เลยออกดอก ผิดฤดู <laughs> สวยเนาะ แค่ดอกไม้ป่าก็สวย จริงๆมันจะเยอะมากเลยเนาะ เขียวๆนี่ก็ฟันสิงโตนะคะนี่ เต็มเลย ฟันสิงโต ในระหว่างที่รอข้างบ้านยายถ่ายดอกไม้ให้ดู จะไปเก็บไอ้นั่นกัน ผลกุหลาบมาทำชา ทำเซรั่ม ทำแยม ทำได้หลายอย่าง แต่ไม่ว่างได้ทำหรอก ยายจะเอามาไว้ทำชาอย่างเดียว เซรั่มยังมีอยู่ ไม่ค่อยได้ใช้ สวยแล้ว <laughs> ส่วนอันนี้หญ้าเอ็นยืดนะคะนี่ เอามาทำนวด นี่ คลายเส้น กินก็ได้นะคะ หญ้าเอ็นยืดนี่ นี่ อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวเมียใบจะแบน ทำชาก็ได้นี่ Ingrid, diese auch kann Tee machen, ne? Hier.
Möglich sein, müsste man
Hier kannst du doch, hier, Eva machen Tee.
Ja. Ich habe noch keinen gemacht. Nur Eva.
Nee.
โอ้โห Wie viel Kilometer hier? Von Hau nach hier. Hau ein bisschen weit weg, ne?
Ja.
มาเก็บผลกุหลาบเพื่อนๆเดินมาจนหอบ เฮีย วันนี้โคตรเฮีย
Hier haben wir schon Hagebutten.
Aber klein.
Ja, wir gucken erst mal hoch.
Wir gucken hoch, dann
Hier ist er jeder, genau.
wenn dann wir laufen zurück.
Ja.
Ne?
Oh, hier sind viele.
เดินไปดูข้างหน้าก่อน แล้วค่อยเดินกลับมา โอ้ viel hier.
Ja.
โอ้
Oh, guck mal, hier haben wir doch alles.
มองหาเห็ดด้วยเพื่อนๆ เมื่อกี้เดินผ่านมามีอยู่เห็ดเดี๋ยวพาไปเก็บ
Oh,
เฮีย โอเค
hier.
เฮียสมสิทธิ์เซน นี่ โอ้ hat Buch hier Ingrid zum Lesen. Buch. Ja. นี่ดูวิวสวยไหม อู้นี่ ใหญ่ๆ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเขาเก็บตรงนี้กันนี่ Hier groß.
Oh, hier sind ja kleine große.
Oh, oh.
Hast du nicht da oder nicht?
Du, gut, gute Jacke, aufpassen, ne? Hier. Wenn du gut, gute Jacke. Wenn du gut, gute Jacke anziehen, aufpassen.
Ja. Ja, ja.
Stachelig. Oh, schau mal hier schön, wie schön in der Natur hier.
Herrlich.
ดอก ดูวิวนู่นอยู่บนเขา ต้องคอยระวังเก็บ ผลกุหลาบนะคะ กุหลาบป่า เก็บโดนน้ำทิ่มมือเอา
Da kommt keiner wieder, hä?
Ich glaube, stimmt, er hat Weg irgendwo zum Weiterfahren, glaube.
Denkst du?
Ich weiß nicht, warum er nur kurz hier gefahren, ich glaube nicht.
Ne, bestimmt nicht. Ja.
Oder wegen uns.
Wegen uns.
<laughs> Aber er auch nicht reden oder was, ne? Nur,
Nee, hallo, hat er gesagt.
ja, hallo, aber nicht weiter.
Nee.
Nee, ich glaube, er weitergefahren, sonst schon zurück.
Ja, sonst wäre er bestimmt da.
Diese groß, ne?
Ja, sehr groß. Die anderen sind sehr klein und die sind schön groß.
Klein dann wenig, groß dann viel.
Ja.
Ey, groß dann wenig, klein dann viel.
Schön. Gerade jetzt. Erstmal weiß aus.
สวยค่ะ
Die verfärben sich dann noch. Die sind.
Ich glaube, kann essen, aber ich will nicht, ich will nicht, aber ich glaube, ich schon mal gesehen, เห็ดอะไรนะเนี่ยเพื่อนๆ
Nein, nein, nein.
สวยนะดู
Die sehen ja noch schöner aus.
โอ้ยขอนอน
Sehen ja wie eine Glocke aus da.
ขอนอนดูเห็ดก่อน สวยอ่ะ เห็ด อะไร
Ja, guck mal, der Stiel ganz geworden.
เนาะกันไวเซอร์อุ่นชรมวิชรม
Ja.
สวยไหม เจอเห็ด เอาเฮีย ต้นไอเนอะเนาะ
Ja, der ist weiß.
Schön.
Ach, schön sehen die aus, aber nee, ich will sie nicht essen. <laughs>
สวย อยู่นะเพื่อนๆ ไม่รู้ มีคนบอกว่าให้ยายซื้อหนังสือ โอ้ยายซื้อหนังสือมาดูยายก็ไม่กล้ากินหรอก ถ้าไม่มีเพื่อนพาเก็บกินเนาะ ถึงมันเหมือนยังไงก็ไม่กล้า เนาะ ดูดิบรรยากาศเพื่อนๆเลย วันนี้ร้อน 20 องศา โอ้เยอะมากเลยนี่ เห็ด ได้พอแกงอยู่หน้านี่ เดี๋ยวเดินไปดูแถวๆนู้น เผื่อมีเห็ด เห็ดไอ้นั่น เห็ดฟาง เอ้ย เห็ดแชมเปญยอง นู้นหมู่บ้านยายเพื่อนๆ ตรงนู้น นู่น ตรงนู้นเป็นตรงที่เขาอะไรนะ พาราไดซ์หรือว่าอะไรที่ยายเดินมา นี่นะ ตรงที่ยายเดินบ่อยๆ เดินมาจากนู่นทางนี้แล้วก็กลับนะ เดินอ้อมๆมาเนอะ แต่นี่เราเดินมานี่มานี่มานี่ ไกลเนาะ ไกลเหมือนกัน นู่นหมู่บ้านยาย เห็นไหม มองไม่เห็นหรอกเพื่อนๆ เห็นปะ เห็นยอดโบสถ์ปะ ยายเห็นอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้เพื่อนๆเห็นปะ ยอดโบสถ์ อุ้ยนู่น ไกลมากเลย อุตส่าห์ซูมแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ซูมนี่ โอ้ ตรงนี้สวย เดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่ เห็นไหม ใส่เสื้อมา <laughs> ถอดเสื้อออก 3 ตัว มันร้อน นี่อีกตัวหนึ่ง สวย สวยเนาะ ตรงนี้ เก็บเอาแบบนี้ Ja. Große, ja, aber nicht so viel, nicht viel. Nicht viel und schön mattig schön. Weich schön. เพื่อนยายก็ถามว่าทางโน้นมีไหมบอกว่ามี เยอะไหมบอก เอ้ยใหญ่ไหมบอกใหญ่แต่ว่ามันเชอะนิ่มแล้วนิ่มแล้วไม่เอา ทำแยมก็ได้นะคะเพื่อนๆทำแยม ทำชา ทำเซรั่ม เฮีย ทำแยมมันรสชาติคล้ายๆมะม่วงนะเปรี้ยวๆหอมคล้ายมะม่วงนะ อันนี้ลูกเล็ก ลูกเล็กก็ไม่เป็นไรเอาไปปั่น รวมกันเลย เฮ้ยเจอเห็ดเพื่อนๆ แชมเปี้ยนยง อันนี้ น่าจะกินได้ สัมผัสดูก็รู้ ถ้ามันไม่ออกคาสี แต่มันแห้งๆแล้วเพื่อนๆฝนไม่ตกหลายวัน ดอกมันไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ ไม่ค่อยนั่นอะ ไม่ค่อยมีน้ำ ดอกมันจืดๆแห้งๆ ข้างบ้านเอาหรือเปล่าถ้าข้างบ้านเอาก็ให้ข้างบ้าน เห็นไหม แชมเปี้ยนหยง ไว้ตรงนี้แหละ ดูก่อนข้างบ้านมายังไม่ถึง มันมาถึงถ้าเขามาถึงก็ ค่อยให้เขาเอาไป นี่อันนี้ก็กินได้นะคะเพื่อนๆนี่ แต่ว่าต้องเอาไปทำแยมนะคะเอาไปทำแยมแต่เขาบอกว่าต้องแช่แข็งก่อน แช่แข็งก่อนแล้วค่อยเอามาทำทำไมถึงเป็นอย่างนั้นยายก็ไม่รู้เนาะ สวยเนาะ ของกินเยอะแยะตามป่า ถ้ารู้จักเก็บมาทำมากินนะ เดี๋ยวอีก2 วันยายจะไปดูหนังเกี่ยวกับ หลังสงครามสมัยก่อน เดี๋ยวจะไปดู เนี่ยแหละไปกับเพื่อนฝรั่งที่เล่นกีฬาด้วยกันนี่แหละ What hast du gefunden?
Ja.
Okay. Und gelbe, ja nein.
Hä?
Gelbe Farbe, ja nein.
Komm mal her.
สวยเนาะ เป็นบ้านอะไร
Was war diese Zweifel?
<laughs> กุ๊ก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  ไม่รู้ว่าสุนัขจิ้งจอกหรือว่า เขาเรียกอะไรนะกวาง
Sind das der Fuchs verstopfen?
ไม่ใช่กวางหรอก เรียกอะไรนะเก้งเก้ง ไม่รู้นะเห็น รู
Da drüben kommt da raus. Da.
อ๋อมันขุดไปด้าน นี้
Da kommt er raus.
ไปดูด้านโน้น
Als ob das nicht einer rauskommt.
ฟังเย็นนี่เอาปะ อยู่นะเนี่ยกลางคืนมั้งนี่มาอยู่กลางคืน
Tunnel.
นี่รูมัน ลงไปดูไหมเพื่อนๆ <laughs> นะตันชลาเฟนเฮียฮะ
Hm?
นะตันชลาเฟนเฮีย ฮะ
Die nachts hier und haben die Ruhe.
กลางคืนนอนกลางคืน ไปตรงนู้นไม่โอเคเกณฑ์เวียเล่าเฟนเวียอุ่น
Ja, du vorne raus. Ich hinterher.
โทรศัพท์ร่วงไปสวยเลย
Sehr weiter hin, hoch, hoch.
โอเค นี่ตรงที่เราเก็บเมื่อกี้ตรงนี้ เก็บ กุหลาบป่า เนี่ยเราเดินตัดมาทางนี้ เมื่อกี้เราเดินมาทางถนนเนาะ ถนนโน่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 น นี่เดินตัดมาด้านนี้นะคะดูเผื่อมีเห็ด อันนี้ ข้าวสาลีนะคะนี่ ปลูกไว้ปีหน้าแล้วนี่ เก็บไตรแต่นะ อันนี้คือ
Hm. Viel zu sauer da.
ป่า <laughs> เอานอตาชนอนี่อะไร
Ja, ein paar. Ah, die sind sauer.
<laughs> ป่าเนี่ย ป่าแบล็คเบอรี่เฮีย ชอบมา ป่าแบล็คเบอรี่เดี๋ยวเก็บแบล็คเบอรี่ชิมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ก่อน
Ich schmecken nicht mehr.
แม่นี่เวีย
Ah, ein Dreck.
สวะ
Sehr sauer.
โอ้ย
<laughs>
รอน้ำลายก่อน ว้ายร่วงใครแย่งกินเนาะเอาเข้าปากร่วง หิวน้ำ เอาไปรอน้ำลายก่อน <laughs> มันจะได้มีน้ำลาย <laughs> ใครหิวน้ำ ลงรัดเบอรี่ ไอ้แบล็คเบอรี่ อร่อยอะของน้อยๆ บ้านยายมีหรือเปล่านะเนี่ยขนาดนี้ไปตำน้ำปลาอร่อยอร่อยเดี๋ยวไปดูที่บ้านยายยังมีอยู่ไหมเนี่ย ตำแค่ใส่น้ำปลานะเพื่อนๆอร่อยสุดยอดเลยเนี่ย มันเปรี้ยว Vielleicht gut ja ne?
Ja, ich will sie jetzt nicht essen, die nehme ich mit, die kann man ja ausschneiden. Aber jetzt sind sie gerade richtig.
หิวน้ำเพื่อนๆเอ้ย มาเก็บลูกแพรกินตามทาง แวะเก็บเมล็ดดอกแค ดอกแคฝรั่ง ไปฝากเพื่อนๆ FC ก่อนเด้อ เมล็ดดอกแคฝรั่ง ไหนๆ ลืมไปแล้วนะเนี่ย พอดีผ่านมา ไม่มีอะไรใส่ หักเอาไปแบบนี้แหละ แม่ยายขอเก็บก่อนเด้อ นี่ ผลกุหลาบ ผลกุหลาบ ดอกแคฝรั่ง ได้เยอะเลย <laughs> รอเพื่อน เพื่อนเขาไปรดน้ำ เขาไปรดน้ำไอ้นั่น ดอกไม้ที่หลุมฝังศพ ยายก็เลยรออยู่